ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นเป็นการปราบปราม และก็มีความตายร่วมร้อยกว่าชีวิตบาดเจ็บ สองพัน ผมได้ทบทวนเมื่อวานให้ฟังว่า หลังจากเหตุการณ์ สิบเก้า พฤษภาปี ห้าสาม นั้น กระแสคนเสื้อแดงกระแสพรรคเพื่อไทย อยู่ในจุดที่ต่ำสุด เพราะว่ามีข้อกล่าวหาเรื่องการโค่นล้มสถาบัน เรื่องก่อการร้ายเรื่องเผาบ้านเผาเมือง แกนนำเกือบทั้งหมดนะครับ แยกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็หลบลี้หนีภัย ส่วนหนึ่งก็ติดคุก ผมในขณะนั้นเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ยังไม่ถูกขังอยู่แล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่จำนวนหนึ่งได้ได้เหลืออยู่ ได้ชวนพันเอกดอกเตอร์อภิวรรณวิริยะชัย เดินสายไปสร้างความเชื่อมั่น ไปซับน้ำตาซับหัวใจของประชาชน ไม่ว่าจะมีการฆ่าบรรดาคนเสื้อแดงที่ไหนเพิ่มเติมเช่นอ้วนบัวใหญ่เราก็ไป และเห็นแววตาของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองในเวลานั้นก็รู้ว่าใครเป็นคนทำกว่าเราจะพลิกฟื้นได้นะครับ ในท่ามกลางการจัดการชุมนุมในแต่ละเดือน ซึ่งเป็นไปด้วยความยากลำบาก และขณะเดียวกันการร้องขอเพื่อให้มีการประกันตัวบรรดาแกนนำทั้งหลายรวมกระทั่งประชาชน ก็ดำเนินการไม่ว่าจะไปที่ศาลอาญาแม้กระทั่งศาลฎีกาก็ตาม ก็ใช้เวลากว่าร่วมเก้าเดือน แล้วก็ท้ายที่สุดนั้นผมก็ต้องเข้าเรือนจำแทน แต่ว่าในระหว่างนั้นที่ผมบอกว่าเราต้องอยู่เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับคนที่ตาย คือการระดมรวบรวมพยานหลักฐานเอกสารต่างๆใช้ในการแถลงข่าว ใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งผมก็ถูกถอนประกันทุกสัปดาห์ จนกระทั่งยุบสภาก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับที่เขาถอนประกันก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ถอนประกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็เห็นตามลำดับว่ากระบวนการนปชมันควรที่จะยุติกันตามลำดับ ต่อมาเนี่ยนะครับก็เอาเพื่อการเลือกตั้ง ก็คนเสื้อแดงก็ม้วนเดียวจบนะครับกรกฎาคมปีปีห้าสี่ได้นายกยิ่งลักษณ์ซึ่งขณะนั้นเนี่ยนะครับก็มีความเชื่อกันว่าให้เปลี่ยนสีเสื้อเสียใหม่ในการหาเสียงแต่คนเสื้อแดงก็ไม่ยอมนะครับก็เป็นสีแดงม้วนเดียวจบ ความจริงหลังจากได้รัฐบาลก็ควรที่จะยุติบทบาทอีกนั่นแหละแต่ก็บอกว่าเรายังมีภารกิจในการปกป้องรัฐบาลประชาธิปไตยแต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าในท่ามกลางความแข็งแรงนั้นก็ไปสร้างความไหวหวั่นให้กับบรรดาหมู่มิตรมากมายท้ายที่สุดนั้นก็ ความเชื่อต่างๆก็แปรเปลี่ยน มีการเปลี่ยนไปให้นักการเมืองเข้าไปจัดการคนเสื้อแดง นะครับมีการแบ่งแยก ปกครองแบ่งแยกทำลาย มากมาย และก็ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ไปมีความเชื่อว่า รัฐบาลจะอยู่ได้ด้วยฝ่ายที่ เป็นผู้ปราบปราม พี่น้องคนเสื้อแดงปีห้าสาม ถ้าคิดว่านี่นะครับเสื้อแดงเป็นของตายแล้วก็ฝ่ายปราบปรามเนี่ย เขาจะคุ้มครอง ซึ่งผมเองก็ทักท้วงกันมาตั้งแต่ต้น ดังที่ได้พูดหลายครั้งว่าทุกป้ายของการชุมนุม จะพูดเรื่องการต้านรัฐประหารทุกครั้ง เพราะผมเองมีหมู่มิตรซึ่งไม่เคยทรยศระหว่างกัน ในทางการข่าวกันมาโดยตลอด ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับนำพาไปสู่ รักแท้ในคืนหลอกลวงเรื่องกรณีสุดซอย ในระหว่างสุดซอยก็มีเรื่องหลากหลายเรื่องราว นะครับที่ปรากฏนะครับวางแผน ให้ผมถูกตัดสิทธิ์วันที่สิบแปดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันที่สิบเก้านัดชุมนุมครบรอบสองปี นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดก็ให้ไปกระทำบางอย่าง และก็เป็นการหลอกลวงชนิดที่รุนแรงที่สุด ผมเล่าเรื่องเหล่านี้มาก็คือเพื่อจะบอกว่า กระบวนการคนเสื้อแดงนั้นเนี่ย เราเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ได้มีความแข็งแรง เหมือนกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะครับซึ่งความจริงผมนี่ถอยมาแล้วตั้งแต่เรื่องสุดซอย เพราะปฏิเสธเพราะรู้ว่านี่กำลัง จะพาให้กระบวนการประชาธิปไตยเราเดินเข้าเดินทางเข้าสู่กิลลิ่งโซน และแพ้อย่างราบคาบ พยายามพูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง และก็มองอย่างเป็นศัตรูกันเสียด้วยซ้ำ ถอนออกจากผังทุกรายการ ตั้งข้อกล่าวหารุนแรงหนักกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดนั้น ก็เป็นไปตามที่เราได้บอก ผมเองก็ถูกตามให้มาร่วมกันต่อสู้อีกครั้งหนึ่งผมก็มา เพราะผมเองก็เห็นว่าประชาธิปไตยนั้น กำลังจะสูญเสียกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ผมบอกว่า มันมีหลายช่วงเวลา ที่เราควรจะยุติบทบาท จนกระทั่งว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ในท่ามกลางเรื่องราวมากมาย ในการต่อสู้ก็มีเรื่องราวมากมาย ระหว่างทางก็มีเรื่องราวมากมาย และในทางปฏิบัติว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่ นะครับแกนนำก็ เป็นผู้ต้องหากันเกือบทั้งหมด ไม่อยู่ในสำนวนชุดแรกก็สำนวนที่สองเช่นคดีก่อการร้ายเป็นต้น คดีปีห้าสองระหว่างพัทยากับกรุงเทพมหานคร ผมก็จะเหลือมากกว่าเขาหน่อยเพราะว่าเป็นมีคดีสี่เสาสำนวนสอง แล้วก็คดีที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะร้องให้มีการนับโทษใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็ต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงว่าการจะมีองค์กรนี้มันต้องตอบคำถามว่าอยู่เพื่ออะไร หลายคนเนี่ยนะครับได้พยายามตั้งคำถามพร้อมกับข้อกล่าวหา ว่าทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้ ทั้งที่ผมพยายามอธิบายความแล้วว่า เรามีสิทธิเสรีภาพกันโดยตลอดนะ บรรดา แกนนำทั้งหลายนี่นะครับไม่ว่าจะอยู่มุมใด ใครอยากทำอะไรก็เชิญ เพราะว่าเป็นสิทธิเสรีภาพ เช่นเดียวกับประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะแลเห็นว่าแกนนำที่ร่วมในปีห้าสามนั้น โดยนะครับทั้งหมดก็ว่าได้พูดโดยส่วนใหญ่ก็ก็ดูอะไรอยู่ ก็ต่างก็อยู่ในมุมเดียวกันหมด แม้ว่าไม่ได้พูดคุยกันก็ตาม เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะแบกความหวังลมๆแล้งๆ ผมได้พยายามอธิบายแต่คนไม่ฟัง ว่า เวลาที่เหลืออยู่นั้นเรามีโอกาสต่อสู้ได้ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ เพราะว่าทันทีที่ขยับนั้น เราไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับมาเลย นะครับถ้าเราไม่มีความพร้อม เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็ใช้วิธีการเดิมคือถอนประกันแล้วก็ ลากยาวจะไม่มีโอกาสเป็นคำรบสอง ในทางปฏิบัติ และขณะเดียวกันนั้นคดี ทางแพ่งนะครับซึ่งก็ที่ผมเล่าให้ฟังหลายครั้ง ก็จะเดินมาถึงจุดของการบังคับคดี นำพาไปสู่การพิทักษ์ทรัพย์ และก็จะลงท้ายด้วยการล้มละลาย แต่ทั้งหมดมันก็เป็นเรื่องเล็กกันทั้งหมด เราเองก็เห็นว่าการดำรงอยู่ขององค์กรที่ผ่านมานั้น ผมเองก็พยายามนะครับทำเรื่อง ในสิ่งที่เป็นเรื่องของคนอื่นนะครับก็คือหมายความว่าเป็นเรื่องของพี่น้องของเพื่อน ที่อยู่ในเรือนจำ นะครับ ในแต่ละเรื่องราว ก็ทำตามลำดับ แต่เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เราไม่หยิบยกขึ้นมาพูดกันณวันนี้เนี่ยนะครับผมเองก็แลเห็นว่า เราเองก็ฝืนชะตาฝืนธรรมชาติมายาวนาน วันนี้เป็นภารกิจของคนหนุ่มสาวนะครับที่เขาจะต้องนำพาประเทศ เช่นผมเคยนำพาในเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นไม้สุดท้ายซึ่งอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าหลักการมันถูกต้อง นะครับประชาชนก็จะเห็นด้วย และแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะมีบทเรียนเป็นของตัวเอง ดังนั้นผมเองก็มีความเห็นแล้วว่าการดำรงอยู่ต่อไปนั้น จะไม่เป็นประโยชน์อะไร เพราะว่าผมยกตัวอย่างว่า สถานการณ์มันไม่เหมือนเดิมกันอีกเลยและไม่ใช่เพิ่งมาเป็น ความจริงเนี่ยนะครับกระบวนการคนเสื้อแดงก็กระจัดกระจาย นะครับ ไปตามลำดับตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งที่แล้ว นะครับอยู่กับเพื่อไทยก็มีไปอนาคตใหม่ก็มีไปไทยรักษาชาติถูกแล้วก็มาถูกยุบแล้วก็ถูกยุบส่วนใหญ่ก็ไปอนาคตใหม่ มาเพื่อชาตินะครับรวมประชาชาติพลังปวงชนไทยกระจาย แต่ว่า ทุกคนก็ยังไม่พูดปัญหาอะไรกันเพราะฉะนั้นเราบอกว่านี่มันเป็นสิทธิเป็นเสรีภาพ ครั้งต่อไปก็เหมือนกัน นะครับ คือยิ่งอยู่ยิ่งจะมันจะเป็นปัญหาการเมืองและไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อการเคลื่อนไหวอะไร